เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่คือรายการ เดิมนะครับที่เราเจอกันทุกวันก็คือ Big Talk Big Story นะครับโดยทีมข่าว PostToday เรากลับมาเจอกันทุกวันช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นนะครับเวลาดีๆแบบนี้นะครับแดดร่มลมตก ถึง ฝนจะตกก็ฟังเราได้นะครับวันนี้ผมก็มากับทีมงาน คนเดิมนะครับแต่ว่าแต่ว่าอยู่ด้านนอกเพราะว่าวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล คุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงของเราก็ต้องส่งไปประจำอยู่ที่นั่นเพื่อรายงานความคืบหน้ารายงานความเคลื่อนไหวของแต่ละวันมาให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบนะครับ คุณเกลี้ยงอยู่กับในอ่าอยู่กับเราในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเกลี้ยงครับ
สวัสดีครับคุณสมชายบุญเหลือครับ
อืมครับสวัสดีแฟนเพจของเราที่ติดตามรายการด้วยนะฮะ
ครับ ครับผม
อ่าหลายๆท่านพอเรารายการเราเริ่มปุ๊บก็มีการทักทายเข้ามานะครับก็ต้อง
ครับผม ครับ
ขอขอบคุณซึ่งถือว่าเป็นแฟนเพจที่เหนียวแน่นของเรานะครับ
ครับผม
มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ เรื่องที่เรารายงานไปก็สามารถ สื่อสารโต้ตอบกันได้นะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจนะฮะแต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่เรื่อง
ใช่ครับ
การ ที่เกี่ยวข้องกับเม็ดเงินเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจหน่อยเพราะว่าคุณเกลี้ยงมาทั้งทีก็ต้องพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลเขาจะแจกเงินแจกทองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ความจริงแล้วเนี่ยผมตั้งใจให้คุณเกลี้ยงมาพูดถึงเรื่องการแจกเงินนะวันนี้สัปดาห์นี้เพราะว่าเข้าใจว่าครม.จะผ่านแน่นอนแต่ปรากฏว่า
ครับผม ครับผม
พลิกล็อกนะฮะ
ยังไม่ผ่าน
ไม่ไม่ผ่าน ก็เลย
อ่ะยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าก็เลยยังยังไม่ผ่าน
อ่า ไม่เข้าก็เลยเป็นที่มาของหัวที่เราตั้งในวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นสภาพัฒน์เบรก
ครับผม
แจกเงินนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวมาว่ากันว่า
ครับผม
สิ่งที่สภาพัฒน์เบรก เบรกเพราะอะไรมันมีรายละเอียดอะไรถึงต้องเบรกนะฮะ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็มีข่าวที่
ข่าวดีข่าวดีเยอะครับจาก
ข่าวดีหลายๆข่าว
จากครมครับผม
ครับโดยเฉพาะเรื่องอ่าที่จะมีวันหยุดชดเชยติดต่อสี่วันอีกแล้วใช่ไหมคุณเกี้ยง
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
ในในในสองช่วงเลยครับผม
ครับก็วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหลังการประชุมนี่นะครับก็มีการออกมาแถลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับและวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ ครับผม
ทำให้เดือนพฤศจิกาเนี่ยมีวันหยุดติดต่อกันถึงสี่วันก็คือวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองนะฮะสี่วันนะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนในเดือนธันวาคมเนี่ย ก็มีวันหยุดติดต่อกันอีกสี่วันเหมือนเดิมนะครับก็คือ
ครับผม
วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองและก็สิบสามนะฮะ
ครับผม
ทั้งสองเดือนสี่วันทั้งสองเดือนก็เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ติดต่อกันสี่วันเลย อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งในเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
เดิมวันจันทร์ที่เจ็ดธันวาจะเป็นวันหยุดชดเชยวันพ่อแห่งชาตินะฮะ แต่
ครับ
ทางรัฐบาลก็เลื่อนให้ไปหยุด เป็นวันที่สิบเอ็ดแทนนะฮะแทนที่จะหยุดวันที่เจ็ด
ครับ
ถ้าอยู่วันที่เจ็ดแล้วก็ต้องมาทำงานต่อมันจะเป็นฟันหลอไงคุณเกี้ยง ดังนั้นรัฐบาลเขาก็เลยเลื่อนให้ไปหยุดวันที่สิบ
ใช่ครับใช่ใช่
สิบเอ็ดธันวาคมแทนแต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยยังต้องมาทำงานนะ ดังนั้น
ครับใช่ใช่
ฟันก็เลยไม่หลอไง
ครับผม
เพื่อให้มีวันหยุดติดต่อกันต่อเนื่องสี่วันด้วยกันนะฮะ เหตุผลทั้งหลายทั้งปวงก็คือว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศนั่นเองนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็ก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะฮะ
ครับผมแล้วก็อันนี้ขอขอขอเสริมอีกนิดนึงนะคุณสมชายวันหยุด
ครับ
ก็ขอเอ่อทีมทีมโฆษกเอ่อโฆษกนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดือนตุลาเนี่ย เดือนตุลาเนี่ยความจริงก็มีวันหยุดเยอะอยู่แล้วมีวันหยุดอยู่แล้วก็เลยไม่มีวันหยุดชดเชยเพิ่มเติม
ครับ ครับ
คือจะมีวันหยุดในวันที่สิบสาม
อืม
กับวันที่ยี่สิบสาม
คือหยุดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นวันหยุดราชการอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยไม่มีวันหยุดเพิ่มเติมก็ไปเป็นพฤศจิกากับธันวาแต่แต่ธันวาเนี่ยมีพิธีถวายผ้ากฐิน
อืม ครับ
ใช่ไหมครับที่ข้าราชการจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปอะไร อย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืม
เดินบางบางบางคนต้องเดินทางไปเสาร์อาทิตย์
เดิน อ่าเพื่อที่จะไปถวายวันจันทร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าไปถวายเสาร์อาทิตย์และอาจจะต้องเดินทางวันศุกร์แล้วก็ต้องกลับวันจันทร์
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับอันนี้ก็ครมก็อนุญาตให้เดินทางได้ถือว่าไม่เป็นวันหยุดถือเป็นวันทำงานก็พูดง่ายๆเหมือนให้หยุดนะครับผม
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ภาษาราชการคือว่าอ่าถือเป็นวันทำงาน
ทำงานปกติ
ก็คือว่าใน ทำงานปกติก็คือเป็นการเดินทางกลับเดินทางมามานะครับก็
ครับ
สำหรับข้าราชการก็เดือนเดือนตุลาก็จะได้อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกครับผม
ครับก็ถ้าไปนี่ก็นี่เฉพาะที่เป็นไปราชการโดยเฉพาะไปถวายผ้าพระกฐินนะฮะพระราชทานต่างๆที่อยู่ที่อยู่ตามวัดในต่างจังหวัดซึ่งการเดินทางก็ค่อนข้างลำบากนะฮะ
ใช่ครับต้องเป็นเรื่องนี้ ที่ใกล้ ใช่ครับใช่ครับ
วัดที่อยู่ห่างไกลเนี่ยก็ต้องเดินทางล่วงหน้าบ้างแล้วก็อาจจะกลับมาไม่ทันในวันนั้นต้องกลับวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ทางครม.
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าให้เป็นวันหยุด อ่าไม่ถือว่าเป็นวันหยุดถึงแม้ว่าการจะเดินการเดินทางจะมาในวันศุกร์หรือวันจันทร์ก็ตามนะฮะให้ถือเป็นวันทำงานปกตินั่นเองไม่ต้องถือว่าเป็นวันลาราชการนะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับผม
นี่ก็
ครับ
เป็นเรื่องของวันหยุดนะที่
ครับผม
ที่ใครหลายๆคน เหตุผลหลักๆก็คือที่ทางรัฐบาลบอกมาว่าเพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคุณเกี้ยง
ใช่ครับเพราะว่าอ่าที่ผ่านเดือนที่ผ่านมาได้ผลนะครับ
ครับ
อ่าการหยุดสี่วันต่อเนื่องก็ทำให้มีคนไปเที่ยวเยอะ
อืม
ไปเที่ยวในต่างจังหวัดเยอะโดยเฉพาะในระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรอะไรนะฮะก็จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คน
ครับ
อ่าจำนวนมากเพราะว่าตอนนี้ต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ครับ วัดจากอะไรฮะคุณเกี้ยงที่คุณเกี้ยงบอกว่าเออวันหยุดที่ผ่านมาติดต่อกันเนี่ยถือว่าได้ผลเนี่ยเขาวัดจาก
ครับผมเพราะว่า จำนวนคนที่โรงแรมที่จองเต็มหมดเลยครับ
ครับ
อ่าจองจองเต็มหมดเลยครับจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอ่าที่ไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรอ่าไม่ว่าจะหัวหินชะอำพัทยา
ครับ
อ่าใกล้ๆเนี่ยครับ
เกาะช้างจังหวัดตราดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับตราดจันทร์อะไรเนี่ยครับอ่าโรงแรมจะเต็มหมดเลยโดยเฉพาะทะเล
อ่า ครับ ครับ
เขาบอกว่าคนคนไทยจะนิยมไปทะเลก็จะเต็ม
ตรงนี้วัด ตรงนี้วัดจากอ่าเราเที่ยวด้วยกันด้วยหรือเปล่าฮะ
เราเที่ยวด้วยกันเราเที่ยวด้วยกันใช่ครับเราเที่ยวด้วยกันก็เป็นมาตรการส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยที่ช่วยให้คน ไปเที่ยวแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ไปเที่ยวเองโดยที่ไม่ไม่ผ่านเราเที่ยวด้วยกันครับผมครับผมในช่วง
ครับ เรียกได้ว่ารวมๆ อ่านับโดยรวมๆจากจำนวนห้องพักที่ถูกจองนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอ่ะ
อืม ก็
อันนี้ผมก็มีประสบการณ์ในช่วงวันหยุดยาวเดือนที่ผ่านมาสี่วันผมลองขับรถไปที่อุทัยธานี
ครับไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
ใกล้ๆผม ไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ
ผมคิดว่าเป็นจังหวัดที่เอ่อเป็นเมืองรองที่เอ๊ะไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะคนเต็มแต่ปรากฏว่า <laughs> คนเต็มหมดเลย
อืม
ไปหาที่พักไม่ได้ครับ
ครับ
ที่พักเต็มหมดเลย
โอ้โหไปขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ โหไม่ ใช่ครับไม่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 น่าเชื่อนะครับพอดี อุทัยเป็นเมืองรองที่อ่ามีคนสนใจไปเที่ยวเยอะ
ไม่ใช่เมืองหลักด้วยนะ
ก็ ไม่ใช่เมืองหลักครับแล้วก็
ซึ่งคนอาจจะคิดเหมือนคุณเกลี้ยงไงถ้าไปเที่ยวเมืองหลักแล้วคนอาจจะเยอะต้องไปแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวไปเที่ยวเมืองรองดีกว่า
ใช่ผมก็เลยลอง ไปเที่ยวบางรองปรากฏโอ้โหถนนคนเดินคนแน่นไม่มีที่จอดรถครับผมก็เลยรัฐบาลก็เลยเห็นว่ามันได้ผล
ครับ อืม
ครับผมก็เลยเนี่ยก็เลยทำมีวันหยุดต่อเนื่อง อีกสองเดือน
อีกสองเดือนก็คือเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาสี่วันติดต่อกันนะฮะก็หวังว่า
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อาจจะกระตุ้นการใช้จ่ายกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองหลักและเมืองรองได้ผลเหมือนกับวันหยุดที่ผ่านๆมานะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
อืมครับวันนี้การประชุมครม.ความจริงมีหลายเรื่องนะคุณเกลี้ยงนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนที่ให้ดูแลเรื่องโควิดก็ก็ก็ยังมีอยู่เหมือนกันก็คืออสมอย่างที่เรารู้กันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทางอสมก็ได้เงินเพิ่มอีกแล้วนะฮะ
อสม ใช่ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยอสมก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านซึ่ง
ใช่ครับ
ช่วยรัฐบาลช่วยท้องถิ่นต่างๆในการเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องดูแลและก็ให้ความช่วยเหลือคนที่ในการดูแลปัญหาเกี่ยวกับโควิดทั้งหมดนั่นแหละนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งสามเดือนที่ผ่านมาคือเดือนตุลาใช่ไหมฮะที่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยทางรัฐบาลทางครม.ได้อนุมัติค่าใช้จ่ายเป็นค่าตอบแทนให้กับอสมเนี่ยเป็นจำนวนเจ็ดเดือนด้วยกันใช่ไหมฮะมีนาถึงกันยาวงเงินก็
ครับผม อ่า
สามจุดหก พันล้านกว่าบาทคือส่วนนี้ได้ไปแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าสามพันกว่าล้าน ใช่ครับแต่ให้เพิ่มอีกสามเดือน
วันนี้ ก็ได้เพิ่มอีกสามเดือนก็คือได้เดือนละห้าร้อยบาทต่อคนใช่ไหมฮะเดือนละห้าร้อยบาทเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
ก็จะมีอสมประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าห้าหมื่นคนนะฮะ
หนึ่งล้านคนนะครับผมประมาณนั้น
หนึ่ง หนึ่งล้านกว่าๆนะฮะก็วงเงินก็
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทในส่วนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผม
ได้ตั้งแต่ตุลาอ่าพฤศจิกาธันวาอีกสามเดือนนะฮะก็ถือว่าเป็นน้ำใจเป็นสินน้ำใจที่ช่วยกันดูแล
ครับผม ครับผม
นะฮะ
แล้วก็อ่าวันนี้คมก็แจกอีกนะครับอ่าบัตรอ่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมเรื่องค่าน้ำค่าไฟ
ครับ อืม ครับ
นะครับที่จะสิ้นเดือนกันยาสิ้นเดือนกันยานี้ก็จะขยายไปอีกหนึ่งปี
ครับ
นะครับผมค่าวงเงินการใช้ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ค่าไฟก็ตกเดือนละไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทค่าน้ำก็เดือนละไม่เกินหนึ่งร้อย
อืม ครับ
ก็จะได้ต่อไปอีกหนึ่งเดือน
หนึ่งหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีฮะ
นะครับผม เออขอโทษครับหนึ่งปีครับจะได้ต่อไปอีกหนึ่งปีไปจนถึงกันยาปีหกสี่ปีหน้าครับ
หนึ่งปี คือ คือปีปีหน้าทั้งปีนะฮะถ้าใครใช้ไฟแล้วก็ใช้น้ำตามเกณฑ์ที่ไม่เกินที่รัฐบาลกำหนดก็ทางรัฐบาลก็จะดูแลให้ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
อ่าก็ถือว่าเป็นการช่วยอ่าในช่วยช่วยบรรเทาทุกข์ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับ
ครับผมครับผม
อย่าลืมว่าโควิดกับเราเนี่ยก็ยังไม่ได้หนีห่างกันไปเท่าไหร่นะคุณคุณเก้งใช่ไหมยังต้องเฝ้าระวังแม้แม้แต่พรกฉุกเฉินที่จะหมดภายในเดือนนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ความจริงแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของรัฐบาลในการประกาศใช้พรกฉุกเฉินก็คือว่าควบคุมโควิดเป็นหลักใช่ไหมที่ผ่านๆมาก็ต่อกันมาหลายเดือนความจริงแล้วเดือนนี้ก็คือเดือนกันยายนสิ้นเดือนนี้ก็ต้องหมดอีกแล้วแต่วันนี้ก็ทางทางทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดในลักษณะนี้ฮะว่าอ่าก็ยังเหมือนกับยังกักกักอยู่นะว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกอะเพราะว่ามีคนเรียกร้องให้ยกเลิกเยอะไงฮะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
แต่ท้ายที่สุดแล้วนายกก็บอกว่าอ่าขอ ดูสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดก่อนดีกว่านะฮะ
ครับ ครับ
ว่าจะต้องต่อหรือไม่หรือจะยุดยกเลิกเนี่ยแต่ว่าถ้านายกพูดอย่างเงี้ยผมมั่นใจได้ว่าประกาศต่ออีกแน่นอนนะฮะ
ต่อ
อย่า
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะ
<chuckles> ต้องต่อ ต้องต่อครับ
ต้องต่อแน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่โควิดอย่างเดียวอ่ะมีม็อบบ้างมีการชุมนุมอะไรต่างๆมากมายแต่นายกก็พูดขมวดท้ายไว้อยู่เหมือนกันว่าอย่าไปคิดว่าถ้าจะต่อเนี่ยก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะมันไม่เกี่ยวกันเลยอะไรอย่างนี้
ครับผม
นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
สรุปแล้วก็คือต่อแน่นอนพรกฉุกเฉิน
เออครับผม อ่าก็คงต่อแน่นอนในเรื่องของโควิดก็อาจจะมีความจำเป็นอาจจะนะครับ
นะฮะ ครับ
ผมบอกว่าอาจจะมีความจำเป็น เพราะว่าหนึ่งก็อย่างที่คุณชัยพูดตอนต้นว่า อ่า อ่า โควิดทางพม่าก็มีลักลอบเข้ามาในไทยใช่ไหมครับ อันนั้นหนึ่ง
ใช่ใช่ ก็ก็คือ
แล้วแล้ว
ทางพม่าติดต่อกันเยอะมากแต่อย่าลืมว่าขณะนี้มันใกล้ไทยเข้ามาทุกทีก่อนหน้านี้ก็อยู่แถบรัฐยะไข่ไงก็อาจจะไกลกับชายแดนไทยไปหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม
ล่าสุดก็ขยับเข้ามาแถวล่างกุ้งนะฮะเมืองหลวงเก่าของพม่านะที่มีผู้ติดต่อกันเยอะนะฮะล่าสุดวันนี้ได้รับรายงานจากทางจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนะคุณเกลี้ยงทาง
ใช่ครับ ใช่ ครับผม ครับผม
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็คือคุณจีรเกียรตินะฮะภูมิสวัสดิ์เนี่ยก็ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดกาญจนบุรีก็ออกคำสั่งประกาศปิดด่านชายแดนนะฮะด้านอำเภอสังขบุรีและก็พญาตองซู
ครับผม อือฮึ
เป็นเวลาสิบสี่วันนะฮะ
ครับผม ครับ
เหตุผล เหตุผลที่เขาปิดนี่ก็เพราะว่าเขากลัวว่าจะมี ชาวพม่าชาวเมียนมาเนี่ยลักลอบเข้ามาในประเทศเนื่องจากว่า ฝั่งอำเภอสังขบุรีตรงก็คือพญาตองซูเนี่ยพบว่ามีชายชาวเมียนมาวัยสิบเจ็ดปีติดเชื้อโควิดนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันไม่แค่นั้นนะคุณเกี้ยง
ครับ
สิบเจ็ดปีเนี่ยเขาอาศัยอยู่ห่างจาก ชายแดนเราเนี่ยฮะสังขบุรีเพียงแค่ห้ากิโลเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าไอ้ชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
ยังสัมผัสกับผู้อื่นอีกตั้งหลายคนนะฮะ
อะฮะ
รวมทั้งสิ้นนี่สามสิบสามคนด้วยกันเลยนะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่พา
ครับผม
ชายสิบเจ็ดปีคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
อา ครับ
สิบแปด แปดรายพยาบาลแปดรายแล้วก็ชาวบ้านทั่วๆไปอีกสิบเจ็ดรายนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็ต้อง
ครับผม
<laughs> ถ้าพม่าดูแลไม่ดีควบคุมไม่ดีก็ต้อง อ่าบ้านเราก็ต้องเสียวอ่ะเพื่อความชัวร์ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็เลยประกาศปิดด่านเสียก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ห้ามรถทุกชนิดเข้าออกเข้าออกไม่ได้เลยนะฮะแล้วห้ามมีการลักลอบเข้ามาถ้าใครลักลอบเข้ามาจับได้เนี่ยโอ้ลงโทษหนักเลยนะ
อะฮะ
ทั้งจำทั้งปรับอะไรคือเขาทำมาอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้อ่าโควิดเนี่ยเข้ามา
ครับผม
ที่บ้านเรานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวเข้ามาทุกทีไม่ไกลตัวแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เอ่อ สังขละบุรีก็เป็น อ่า แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ครับ
นะครับ เป็นสะพานมอญ เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวของนัก คนไทยที่ไปแล้วก็จะต้อง
ก็สังขะเหมือนกันนะ สะพานมอญก็อยู่สังขบุรีเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ สังขละบุรีแล้วก็จะต้องถ่ายรูปกับพวกเด็กพม่า
อืม
<chuckles>
ครับ
ใช่ไหมครับ
เด็ก
ปะแป้ง
อ่าเด็กเด็กมอญเด็กพม่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อะไรนี้ครับ ครับผม ครับผม
อืมครับดังนั้นก็
อ่าเป็นไฮไลท์
เป็นไฮไลท์แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วผมไม่ ผมก็คิดว่าอ่าวันหยุดยาวๆหรือว่า สังขบุรีสะพานมอญจะยังคึกคักอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ต้องตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งเมื่อเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเรามาว่าเรื่องอ่าเรื่องอะไรนะฮะคุณเกียงว่าต่อ
แล้วก็ อ่ะอ๋อไม่ครับก็เรื่องที่พรกฉุกเฉินก็นอกจากเรื่องนี้แล้วก็น่าจะมีเรื่องของการเปิดประเทศในวันที่หนึ่งตุลาที่จะให้นักท่องเที่ยว
ครับ
ต่างชาติเข้ามาได้
ครับ
นะครับผมก็ก็ผมว่าก็เป็น
สรุปแล้วคือหนึ่งตุลาเริ่มเริ่มที่จะอ่า นำโครงการนี้มาใช้มีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ อ่าก็ค่อนข้างจะแน่นอนครับเดี๋ยวรอประชุมสบส ผมคิดว่าประชุมสบสสัปดาห์หน้าเนี่ยคงจะมีการพูดถึงกันอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ครับผมครับผมแล้วก็จะเข้าครมเพราะว่าเรื่องนี้เข้าครมไปแล้ว
ก็ ครับ
ครับผมตอนนี้ก็รอเคาะรออะไรอยู่อย่างเดียวเลย
ครับถ้าเข้าครมสัปดาห์หน้าอ่ามีมาตรการนี้
ครับผมอ่า เข้าครมเรื่องนี้เข้าครมเรื่องนี้ผ่านเข้าครมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้ว
เข้าไปแล้ว ครับอ๋อรอ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกันระหว่างพวกสบคสบคอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ศูนย์ควบคุมโควิดเนี่ยว่าจะเห็นยังไงเห็นชอบยังไงน่าจะมีรายละเอียดออกมา
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าจะคงพรกฉุกเฉินไว้
อืมครับก็เหตุผลก็เพื่อการท่องเที่ยวเพื่อเม็ดเงินที่จะเข้ามาในประเทศนั่นเองนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่าครับอ่าเรื่องสำคัญของเราที่คนรอคอยกันทั้งประเทศเรื่องแจกเงินอีก สามพัน บาทเนี่ย
ครับผม
สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคุณเกลี้ยงที่สภาพัฒน์เขาเบรกโครงการนี้ไว้ก่อนจริงๆแล้วโครงการนี้ก็เสนอโดยสภาพัฒน์ไม่ใช่เหรอฮะ
อ่าโครงการนี้เสนอโดยกระทรวงการคลังครับผม
กระทรวงการคลังนะอ๋อครับครับ
อ่ากระทรวงการคลังเป็นผู้เป็นผู้เสนอกระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอโครงการ
ครับ
นะครับก็ขั้นตอนก็คือเสนอไปผ่านสสบส
ครับ
ศูนย์อ่าสถานการณ์ เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่นายกเป็นประธานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เคาะและเห็นชอบว่าแล้วแจกสิบล้านคน สามพัน นะครับแล้วก็บัตรสวัสดิการอีกคนละห้าร้อย
ครับ
นะครับอ่าอีกอีกสิบสี่ล้านคนก็เคาะไปแล้วครับผมก็คาดว่าจะเข้าผ่านไปเมื่อวันพุธ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คาดว่าจะเข้าครม.สัปดาห์นี้ในระหว่างในระหว่างวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย อ่าส อ่าสสคนะครับก็คือกระทรวงคลังเนี่ยที่ทำเป็นผู้ทำเรื่องนี้ต้องส่งเรื่องไปให้สภาพัฒน์
ครับ
เพราะว่า ใช้เงินจาก เงินฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งสภาพัฒน์เป็นเลขา อ่าเลขาเป็นอนุกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้
ครับ
เรื่องการใช้เงินนะครับผมเท่าที่คุยกับทางกระทรวงคลังก็บอกว่าเป็นอ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพียงแต่ว่าทางสภาพัฒน์เนี่ยอาจจะมีขั้นตอนที่ในการพิจารณาใช้เงินเนี่ยหลายขั้นตอนนิดนึงอาจจะมีอนุเล็กอนุใหญ่ผ่านขึ้นมาเป็นลำดับชั้น
ครับ
เพื่อให้แน่ใจว่าการใช้เงินเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่เกิดความรั่วไหลพูดง่ายๆครับคุณสมชายคนอนุมัติเงินจำนวนห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ย ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีครับเขาก็เขาก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะมีจุดรั่วไหลมีจุดบกพร่องไหมว่าเกิดถ้าเกิดไปโครงการในอนาคตเกิดมีการฟ้องร้องมา
อืม ครับ
คนที่อนุมัติใช้เงินเนี่ยจะเป็นหน้าด่าน
อืม เป็นด่านแรกที่จะโดนด่า
พูดง่ายๆครับจะเป็นคนรับข้อครับ <laughs> ครับผม
เป็นด่านแรกที่จะถูกด่าว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
จะเป็นคนรับเคราะห์ ถ้า
อืม
ถูกด่าด้วยก็อาจจะถูกฟ้องด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้เขาพิจารณามีขั้นตอนเลยพิจารณาไม่ทันแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยทันแน่นอน
ครับ อืม ครับ
นะครับเข้าครม.ทันแน่นอนไม่ต้องกังวล ทางกระทรวงคลังทางคุณลวรณแสงสนิทเนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ
ครับ
ซึ่งจะไปเป็นอธิบดีสรรพสามิตในในต้นเดือนหน้าเนี่ยก็ยืนยันนะครับ ว่าทัน
อืม
การเลื่อนครม.เนี่ยไม่มีผลต่อการดำเนินโครงการใดๆทั้งสิ้น นะครับผม
อืม ครับ
ครับผมคือท่าน
คือถ้า
ครับผม
ถ้าถ้าพูดแบบนี้แล้วเนี่ย ที่เบรกเนี่ย เบรกเพื่อให้เกิดความรอบคอบใช่ไหมครับ
ครับผมเรื่องของการอนุมัติวงเงิน
อืม
เอ่อการจำนวนเงินวิธีการใช้เงินรายละเอียดการใช้เงินการแจกเงินนะฮะเขาอยากทำให้มันชัดเจนว่าอ่าใช้เงินอย่างนี้
รายละเอียด ครับ
จำนวนนี้จ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่ใช่ว่าเบรก
ทาง
เบรกเพราะเป็นห่วงว่ารัฐบาลจะมีเงินแจกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อเงินเงินเงินมีครับเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วใช้เงินกู้ใช้จากเงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจสี่แสนล้านบาท
ครับ
นะครับผมซึ่งไอ้เงินกู้เนี้ยมีคณะกรรมการคุณสมชายจะเห็นว่าอ่ามันจะออกมาค่อนข้างกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยมากที่เราบอกว่าเงินมันช้าเพราะว่าทางสภาพัฒน์เนี่ยเขากลั่นกรองดูเขาเขากลัวครับว่าง่ายๆอย่างวันนี้ก็มีเรื่องเข้าครม.อ่าใช้เงินกู้สี่แสนล้านเนี่ยเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
หลาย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 โครงการ
ครับ
นะครับผมครับผมอย่างเช่นโครงการอ่า จ้างเด็กนักศึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้เงินหมื่นกว่าหมื่นกว่าล้านเนี่ยก็วันนี้ก็เข้าครม.
ครับ
เห็นชอบ
เห็นชอบแล้ว
ครับผม
นะฮะ
เห็นชอบแล้วครับใช้หมื่นหมื่นเก้าพันกว่าล้าน
หมื่นเก้าพันกว่าล้านในการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่
นะครับ ใช่ครับ นะฮะ
บัณฑิตจบใหม่
ประมาณบัณฑิตจบใหม่ประมาณ สองจุดหก แสนคน
ครับ
นะครับผม
อืม
นะครับที่จ่ายคนละครึ่งนะครับเนี่ยก็ เนี่ยครับเนี่ยพิจารณามาเดือนหนึ่งนะครับ
ครับความจริงแล้วเนี่ย
กว่าจะ
อย่าง
ผ่าน
ถ้าใครเป็นแฟนเรา ใครได้ฟังเรา เราก็พยายามพูดโครงการต่างๆ ที่ทางรัฐบาลพยายามจะเอามาช่วยอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ความจริงแล้วก็เราก็พูดมาตลอด
ใช่ครับ
รายงานให้ทราบมาตลอดว่าโครงการต่างๆเนี่ยรัฐบาลมีอะไรบ้าง เพียงแต่ว่าที่ผ่านๆมาโครงการมันไม่สะดุดไงคุณเกี้ยง ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
เมื่อเข้าครม.ปุ๊บ อาทิตย์หน้าจะเข้าครม.เรารายงาน คุณเกี้ยงรายงานว่าอาทิตย์นี้จะเข้า อาทิตย์หน้าจะเข้า
ใช่
มันก็เข้ามาโดยตลอดไง แต่บังเอิญ
ใช่ครับมันก็เข้ามาตลอด
บังเอิญว่าโครงการเนี้ยอีก
เมื่อวาน
สามพัน เนี่ยมันจะเข้า
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้แต่ว่ามัน มันเกิดโดน โดนเบรกไง
ไม่เข้า เมื่อวานเมื่อวานทางสสคก็ยังมั่นใจว่าจะเข้านะครับ
นั่นน่ะสิ
ก็ก็ยังคุยยังมั่นใจเข้ามาประชาบอกว่าไม่ทันทางสภาพัฒน์บอกขอขอก่อนขอก่อนขอนิดนึงขอนิดนึง
อืมมัน มันมีอะไรลึกๆ
อ่าฮะ
มีอะไรมากกว่านั้นไหมคุณเกี้ยง ถ้า ถ้าดูรูปการแบบนี้
อ่าไม่อ่าอ่าไม่ไม่มีครับผมคิดว่ามันเป็นเงินจำนวนที่เยอะห้าหมื่นกว่าล้านห้าหมื่นหนึ่งพันล้าน
ครับ
แล้วก็เป็นการอ่าเขาคงดูว่าเงินเนี้ย มันจะอ่า ไอ้เงินฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเข้ากับโครงการไหมเพราะว่าการจ่ายเงินมันเหมือนไปเป็นการจ่ายเงินลักษณะการเยียวยา
ครับ อืม
เออมันอาจจะต้องไปใช้เงินอีกก้อนหนึ่งหรือเปล่าจำคุณสมชายจำได้ไหมครับว่าหนึ่งล้านล้านเนี่ยมันมีสองส่วน
ครับ
คือหกแสนล้านที่จ่ายเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
ครับ
ครับผมอันนั้นใช้ไปสี่แสนล้านแล้วยังเหลือสองแสนล้าน
อืม
ซึ่งผมว่าสภาพัฒน์คงดูอยู่ว่าจะใช้เงินก้อนไหนจะใช้จากฟื้นฟูหรือว่าจะใช้จากจากเยียวยาอันนี้ครับผมมันก็เลยทำให้ล่าช้าไป
ครับ ครับ อืม
แต่ทางกระทรวงคลังก็ยืนยันครับว่าสัปดาห์หน้าเข้าครม.แน่นอนครับไม่ไม่มีปัญหาและขั้นตอนของโครงการก็ยังเดินหน้าไปตามปกติ ตามไทม์ไลน์ปกตินะครับในวันที่หนึ่งตุลานี้เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม
ครับ
นะจะเปิดทำการเวลาหกโมงเช้า
วันไหนนะฮะวันแรกวันพฤหัส
นะครับ วันที่หนึ่งตุลาครับ
อ๋อ วันที่หนึ่งตุลานะฮะ
วันที่หนึ่งตุลา
ครับ
หนึ่งตุลานี้ครับเว็บเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ ดอท คอม จะเปิดดำเนินการเวลาหกโมงเช้าจะให้ผู้ประกอบการร้านค้าร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยเข้าไปลงทะเบียน
ครับ
ครับผมยังยังยังไม่ถึงคิวประชาชนนะครับ
ไม่ ไม่คิวยังไม่ถึงคิวผู้บริโภค เอาเฉพาะร้านค้าก่อนที่จะเข้าไปลงทะเบียน
ครับผม ครับผม ร้านหมูปิ้งหาบเร่แผงลอยทั้งหลายนะครับร้านสะดวกซื้อไม่ได้นะครับหมูปิ้งหาบเร่แผงลอยทั้งหลายมาลงทะเบียนเลย
ครับ อืม
นะครับมาลงทะเบียนมาลงทะเบียนเสร็จก็เข้าระบบเข้าระบบกรุงไทยก็เป็นที่เป็นผู้ช่วยด้านระบบให้กับกระทรวงคลังเนี่ยก็จะเป็นคนดู
ครับมี limit มี
เป็นคนดูให้
limit นะฮะ มี limit ไหมครับว่ารับเท่าไหร่
ร้านค้าไม่มีเลยครับร้านค้านี้ไม่มี limit เลยครับเข้ามาเลยครับ
ครับ เข้ามากี่รายก็ได้
อ่าฮะขอ กี่รายก็ได้ครับแล้วก็กรุงทางกรุงไทยนี่ก็จะดูถ้าผ่านกรุงไทยก็จะไปลงไปช่วยติดแอปให้
ครับ ครับ
ลงไปยังที่นั้นเลยกรุงไทยเขาก็จะใช้คนในสาขาลงไปช่วยติดแอปติดอะไร
อ๋อ ครับ
ติดในนั้นให้เลยครับผม
ก็มีอ่า
ส่วนร้านค้า ใช่ครับส่วนร้านค้าชิมช็อปใช้อ่าแสนกว่าร้านที่กระทรวงคลังเคยอยู่ในโครงการชิมช็อปใช้เนี่ยที่เข้าข่ายจะเข้าโครงการนี้ได้ประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้เขามีแอปแอปเขาเรียกว่าแอปถุงเงินเนี่ยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่าทางกรุงไทยเนี่ยจะส่ง message ไปผ่านทางแอปถุงเงินไปเลยว่าคุณอยากให้เข้าร่วมโครงการนี้ไหม
อืม
อ่าถ้าเข้าร่วมโครงการก็ขอให้คุณกดโอเคนิดนึงคือยินยอมที่จะเข้าร่วมโครงการ
อ๋อ อ๋อ เตือนความทรงจำหน่อยนะฮะ
ครับผมเพราะว่ามันคนละโครงการไงครับอันนี้มันโครงการอันนี้มันโครงการคนละครึ่ง
ไม่ใช่ว่า อ๋อใช่ใช่ใช่ ดังนั้น ต้องแสดงตัวตนหน่อยนะฮะถ้าถ้าจะเข้าร่วมโครงการ
ครับผม ครับแต่ก็สบายไม่ต้องใช่ครับแต่ก็สบายไม่ต้องไม่ต้องมาเข้าไม่ต้องมาเข้าเว็บ
ครับ
นะจะมี message ไปเลยพอกดก็ก็จะถูกเข้ามาอยู่ในระบบอ่าเว็บไซต์เราคนละครึ่งเลยครับ
อืม เพียงแต่คอยดูที่โทรศัพท์มือถือของเราหน่อยว่ามี
ผม
message อะไรส่งมาหรือเปล่านะฮะ
ครับผมแล้วสำหรับประชาชนสิบล้านคนก็วันที่สิบหก
อ่า
หกโมงเช้านะครับ
สิบหก
รอได้เลยครับ
ครับเดือนหน้า
สิบหกตุลาหกโมงเช้า
ครับ
นะครับผม ก็จะเปิดให้เริ่มลงทะเบียน สิบ ล้านคนไม่มีอั้นเลยนะครับ
เรา เราบอกแต่เนิ่นๆนะฮะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะให้เตรียมตัวไว้ก่อนแต่ว่าใกล้ๆถึงวันต้นต้นเดือนหรือกลางๆเดือนเนี่ยเราก็จะบอกอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในวันนี้เราก็พยายามจะบอกว่าเออมันจะมีโครงการแบบนี้นะที่รัฐบาลเขาพยายามจะช่วยเหลืออะไรเงี้ยให้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเผื่อใครโทรศัพท์ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ เราจะบอกมา ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องนอนดึก
อืม
เพราะว่าจะเริ่มให้เปิด ไม่ต้องรอกันเที่ยงคืนอะไร ไม่ต้องนอนดึก
เที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนก่อนไม่ใช่แล้วอ่า
ไม่มีครับ คือระบบเนี่ยจะให้ลงตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
ครับ อืม
ครับผม ในวันแรกวันที่สิบหก โดยไม่มีอั้นเลยนะครับ
ถ้า
ไม่มีอั้นวันวันละแสนสองแสนไม่มีนะครับ อ่า
อ๋อเอาตามเวลาเป็นเกณฑ์ถ้าหมดเวลาเกินเกินห้าทุ่มก็ปิดแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอืม
เปิดเต็ม นับเวลาเป็นเกณฑ์ ปิดแล้วครับ ถ้าห้าทุ่ม ถ้าวันห้าทุ่มวันแรกเต็มสิบล้านก็เต็มสิบล้าน
ครับ
ครับผม
อืมเขาเอาจำนวนกี่ล้านนะฮะ
ครับผม สิบล้านคนครับ
สิบล้านคนอ๋อ
ครับผม
ถึงแม้ถ้าเปิดมาสองชั่วโมงหรือชั่วโมงเดียวเต็มสิบล้านคนก็เอาแค่นั้น
ก็ก็ครับ ก็เอาแค่นั้นก็เอ่อถือว่านั่นไปเลยครับ เพราะว่าทางกรุงไทยเขายืนยันว่าระบบเขารับไหว
ครับ อ่า
แล้วก็ผู้เอ่อภายในสองวันนะก็จะมี เอส เอ็ม เอส ไปว่าคุณผ่านสิทธิ์ไหม
ครับอืม
ครับผม ถ้าผ่านสิทธิ์ก็ให้โหลดเป่าอ่าแอป แอปเป๋าตัง
ครับอ่าโครงการต่างๆเนี่ยก็ติดตามเราได้เดี๋ยวคุณเกลี้ยงก็จะมาอ่าอัปเดต
เพื่อที่จะไปใช้ร้าน ครับผม ครับผม
ความเคลื่อนไหวให้ทราบเป็นระยะระยะ ทั้งก่อนที่จะถึงโครงการที่จะเปิดรับแล้วก็ในวันที่โครงการเปิดรับแล้วนะฮะวันนี้คงไม่มีเรื่องอื่นอีกไหมฮะมีมีไหมฮะ
ครับผม ครับผม ก็ มีเรื่องอื่นวันนี้ครม.ก็มีนายกก็เห็นชอบเรื่องงานจัดงาน Job Expo นะครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด Job Expo
ใครที่ตกงานใช่ไหม
ก็คือจัดอ่ะ อ่าใช่ครับ ใครที่ตกงานเขาบอกเขาบอกว่าในงานนี้จะมีทั้งเอกชนและรัฐวิสาหกิจ
จัด จัดอืม ครับ
นะครับผมไปร่วมงานมีตำแหน่งที่ว่างงานเนี่ยถึงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านตำแหน่งนะครับ
หนึ่งล้านตำแหน่งนะฮะ
หนึ่งล้านตำแหน่งก็ยี่สิบหกยี่สิบแปด
วันที่เท่าไหร่ฮะทวนอีกทีฮะ
ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ครับ Job Job Expo สถานที่นี่เดี๋ยวติดสถานที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีครับผมตอนนี้เขากำลังหาดูแต่วันเนี่ยเคาะมาละยี่สิบหก
จัดที่ไหน อ๋อ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะฮะ
นะครับผม นะครับ
สถานที่รอ
อ่า
confirm อีกทีหนึ่งเดี๋ยว
ครับ
ถ้าได้วันได้สถานที่แล้วคุณเกลี้ยงมาบอกแฟนเพจของเราอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับก็จะมีตำ
เพื่อที่จะได้อ่า
ตำแหน่งงานว่างหนึ่งล้านตำแหน่งให้ไปหางานทำกัน
ครับ ครับ
ครับผม
อ่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสหนึ่งนะฮะที่
ครับผม
ใครไม่มีงานทำก็ติดตามงานนี้เพื่อจะได้โชคดีมีงานทำกับเขานะฮะอ่าวันนี้ขอบพระคุณคุณเกลี้ยงมากนะครับที่มาให้รายละเอียด
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะฮะ อ่าเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะฮะมาพูดคุยกัน ทุกวันนะฮะถ้าเป็นวันอังคารเนี่ยก็จะมีประชุมครม.คุณเกลี้ยงก็จะมารายงานเรื่องเศรษฐกิจถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมเรื่องการเมืองก็จะเป็นหน้าที่ของคุณ วิษณุ นุ่นทองนะฮะพรุ่งนี้คงได้คุยกับคุณวิษณุนะฮะใครเป็นแฟนๆก็ติดตามกันได้นะฮะก่อนจากกันวันนี้ เพราะว่าเวลาหมดนะฮะต้องขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับด้านหลังก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธนาคารบ้านของคนไทยธนาคารที่ทำให้คนไทยมีบ้านนั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนเพจหลายๆคนนะครับที่ เข้ามาทักทายแล้วก็ส่งความคิดเห็นต่างๆเข้ามานะฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมประมาณหกโมงเย็น รายการ Big Talk Big Story นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาแฟนเพจไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story